ตำนาน วัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร จังหวัดลำพูน เป็นปูชนียสถานสำคัญในภาคเหนือสร้างขึ้นเมื่อ 1651 ตั้งอยู่ใจกลางเมืองลำพูน เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีระกา ภายในบรรจุพระเกศบรมธาตุในโกศทองคำ ประดิษฐานในพระเจดีย์ เดิมทีเป็นพระราชวังของพระเจ้าอาทิตยราช กษัตริย์ผู้ครองนครหริภุญชัย บริเวณกำแพงพระราชวังแบ่งออกเป็นสองชั้น ภายหลังพระเจ้าอาทิตยราชได้ถวายพระราชวังของพระองค์ให้เป็นสังฆารามไว้กับทางพระพุทธศาสนา ได้รื้อกำแพงชั้นนอกออกแล้ว ปั้นสิงห์คู่หนึ่งไว้ที่ซุ้มประตูด้านทิศตะวันออก เป็นสิงห์ขนาดใหญ่ประดับเครื่องทรงยืนอ้าปากประดิษฐานไว้แทน วัดพระธาตุหริภุญชัย จึงมีกำแพงสองชั้นตามรูปลักษณ์ของพระราชวังคือ รอบบริเวณวัดชั้นนอกชั้นหนึ่ง และก่อกำแพงเป็นศาลาบาทรอบองค์พระธาตุหริภุญชัย อีกชั้นหนึ่ง ก่อนที่จะเข้าไปในบริเวณวัด ต้องผ่านซุ้มประตูก่ออิฐถือปูนประดับลวดลายวิจิตรพิสดาร จะเห็นวิหารหลังใหญ่ เรียกว่า วิหารหลวง เป็นวิหารที่สร้างขึ้นใหม่แทนวิหารหลังเก่า ซึ่งถูกพายุพัดพังทลายไปเมื่อปี 2466